สวัสดีครับวันนี้ก้อยกับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับก็ตามที่เพื่อนๆจะทราบกันแล้วเมื่อวานตัวเกมมีโปรใหม่เข้ามาครับเป็นโปรที่ถือว่าค่อนข้างว้าวนะจัดว่าดีอยู่ในอันดับต้นๆตั้งแต่เปิดเกมมาเลยก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าโปรที่ว่านี่แหละครับเช่นแบบว่าดียังไงซื้ออะไรตุนดีคือนี้มันจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงครับเพราะว่าเป็นโปรแบบใช้แต้มนะครับก็คือไม่ใช่แบบว่าเราเติมเงินเข้าไปตุ้มเดียวเนี่ยแล้วจบเลยต้องมานั่งนึกด้วยแบบจะใช้แต้มเนี่ยกดซื้ออะไรดีให้ยอดมันครบโปรนะครับโดยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในโปรนี้แต่ว่าแต้มในเกมไม่พอนะครับก็จะขอแนะนำเป็นเติมเงินกับร้าน EasyCard เลยครับก็สำหรับตัวแรก PC นะครับร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถูกสุดในตลาดแล้วครับอย่างสมมุติเราเติม 10,000 บาทกับทางร้านนะครับก็จะเหลือแค่ราวๆ 9,300 เองครับประหยัดเงินไปได้ราวๆ 700 เลยโดยที่เติมเงินร้านนี้จะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับก็คือเราซื้อบัตรจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองกับให้เขาเติมให้ซึ่งจริงๆก็ได้ทั้ง2แบบนะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยแต่ส่วนตัวก็แอบเชียร์แบบให้เขาเติมให้นะครับเพราะว่าจะยิ่งได้ราคาถูกขึ้นอาจจะต้องมีรอคิวบ้างครับแต่ก็ไม่นานแล้วก็ตัวร้านนี้ถือว่าปลอดภัยหายห่วงครับหรือว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มั่นใจจริงๆเราจะเปลี่ยน pass ก่อนให้เขาเติมเงินให้เสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนกลับก็ได้ครับ ทีนี้เรากลับมาที่ตัวโปรกันต่อก็ในส่วนของใช้แต้ม500กับแต้ม 1,000 นะครับอันนี้ถือว่าเปาะแปะมากครับแบบเป็นของแถมนิดหน่อยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ มันจะเริ่มมาเด็ดที่ตัว 5,000 บาทครับก็อันนี้ได้เป็นกล่องสุ่มหิน costume นะครับจะเป็นเบอร์8ซึ่งเบอร์8นี้เนี่ยปัจจุบันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็มีหินเจ๋งๆเนี่ยหลายตัวเลยก็เดี๋ยวอันนี้เราค่อยไปดูรายละเอียดเต็มๆในคลิปช่วงถัดไปกันนะครับคือจริงๆเขาให้มา3กล่องเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าปกติกล่องนึงเนี่ยเราต้องเอามะละกอ15ลูกหรือว่าราวๆ150 บาทไปแลกใช่ไหมครับอันนี้3กล่องตีกลมๆซะว่ามูลค่าราวๆ400 บาทนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ที่เด็ดสุดนะครับก็คือพอเราใช้แต้มครบ 10,000 บาทนะครับก็จะได้ใบตีบวก9ครับทั้งอาวุธทั้งชุดเกราะมาอย่างละใบคืออันนี้มันดีมากเพราะถ้าเกิดเราสังเกตจากตัวรูปไอคอนนะครับรูปมันเนี่ยจะไม่เหมือนปกติใช่ไหมครับเป็นเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบที่เดลซื้อขายกันได้ด้วยครับก็คือแบบใครไม่ใช้เองก็ยังเอาไปขายต่อได้โดยที่มูลค่าเนี่ยสูงแน่ๆครับถ้าเกิดเราอดใจไว้ไปขายในช่วงที่มันขาดตลาดนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวกล่องหินเพิ่มเติมกันครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับกล่องสุ่มหิน costume นะครับเบอร์8ก็อันนี้เจดูข้อมูลจากเว็บ DY Pi นะครับถ้าเกิดสมมติใครสนใจกล่องเบอร์อื่นหรือว่าไอเทมอื่นๆนะครับก็ดูจากตรงนี้ได้เลยก็คืออย่างตัวกล่องสุ่มหิน costume เนี่ยมันจะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับเนี่ยครับเป็น list ไล่ลงมาเลยว่าแบบมีหินอะไรบ้างเปอร์เซ็นต์การออกก็มีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวที่แบบเจ๋งๆกันตัวเจ๋งๆก็จะอยู่บนๆเนี่ยแหละครับที่แบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆอย่างตัวแรกนี้นะครับน้อยสุดเลยครับ 0.37 ตัวอื่นนี่อย่างต่ำคือ 0.74 เลยนะ จะเป็นตัวนี้นะครับ Casting Stone ใส่ส่วนผ้าคลุมนะครับอันนี้ดีมากเลยครับลด Fix Cast Time นะครับ 0.5 วิ ก็ตามที่เราจะทราบกันแล้วเวลามันลดแบบเป็นวิเนี่ยถือว่าเจ๋งกว่าใช่ไหมครับเห็นผลมากกว่าลดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 0.5 วิเนี่ยจริงๆเยอะมากเลยนะครับเท่ากับเท้าเทมเลยแถมก็คือใส่คู่กับเท้าเทมได้ด้วยครับก็คือรวมกันไปเป็น1วิอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วถัดมานะครับหินดูด SP HP ก็รอบนี้มีเหมือนกันครับ จะเป็นส่วนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับผ้าคลุมใช่ไหมกับส่วนบนครับเนี่ยผ้าคลุมกับบนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เรามีแล้วเนาะก็ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นหินกรีดครับ อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมาก เป็นส่วนล่างนะครับ ก็อันนี้ตรงไปตรงมาเลยครับทำให้เราสามารถใช้ skill กรีดได้นะครับ ก็ถือว่าเจ๋งเลย แล้วก็หิน ASPD นะครับ รอบนี้มีเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ปีกแล้วนะครับ รอบนี้เป็นหัวส่วนบน ก็ยิ่งแจ่มขึ้นไปอีกครับ คือเหมือนแบบเดี๋ยวนี้จะทำให้ attack speed สูงๆนะครับ ก็มีทางเลือกมากขึ้น ไม่ต้องไปใช้ส่วนปีกอย่างเดียวแล้วครับ ที่แบบว่ามันค่อนข้างแพงนิดนึงจริงไหมครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นหินไคลี ก็อันนี้ใช้ skill ไคลี Election ได้ครับ แต่ว่าก็เฉยๆนะ แบบว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แบบไล่เข้าตัวเองเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เป็นส่วนล่างนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เซตนี้จะเป็นอันเดิมครับที่เรามีกันแล้ว ก็คือจะเป็นหิน Attack กับ M Attack นะครับที่มันตี 3 ส่วนเลยครับ บนกลางล่างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เด็ดมากเลยครับ 2 ตัวนี้นะ เราเห็นสังเกตไอคอนด้านหน้าปะครับ มันจะไม่เหมือนเดิม อันนี้มันจะเป็นหินแบบคล้ายๆกับหินเอฟเฟกต์เนี่ยครับ หินแบบว่าคล้ายๆกับเป็นแฟชั่นเป็นความเท่อะไรเงี้ย มันจะมี Twinkle กับ Ghost นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างในช่วงถัดไปนะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปไล่ดูอันอื่นกันต่อให้เสร็จหน้านี้ก่อน ก็ Critical Stone กับ Range Stone นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันใส่ส่วนกลางทั้งคู่นะครับ Critical Stone นี่เพิ่ม Critical Damage 3%นะครับ แล้วก็ Range เนี่ยตีไกล 3%นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราใส่ผสมเนี่ย มันจะถือว่าแรงกว่าเราใส่แบบไอ้พวก Attack 3 ส่วนอีกนะ เพราะว่าเราผสมส่วนบนกับส่วนล่างอย่างอื่นได้ถูกไหมครับ แล้วก็นี่นะครับจะเป็น Reload หรือว่าลด delay นะครับ จะมีส่วนบนกลางล่างนะ อันนี้มันจะส่วนตัวว่าเฉยๆ มันลดไม่ค่อยเยอะไง มันลดแบบส่วนละ 1% 1% 1%แล้วถ้าเกิดใส่ครบ 3 ส่วนนะครับ ได้โบนัสมาอีก 2%ก็เท่ากับว่าบนกลางล่างได้ 5%ครับ ก็โอเคแหละ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แล้วก็นี่ครับ ถัดมาจะเป็นพวกหิน Change Dex Change Vit Change Int นะครับ ไอ้นี่พวกนี้ก็เรามีแล้วเนาะ ที่มันบวก 3 แล้วก็มีลบ stat อื่น 3 แต่ว่าใส่คู่กันแล้ว ไอ้ตรงที่ลบเนี่ยจะหายไป ก็คือเหมือนที่เราเรียกกันแบบ Dex 7 Dex 6 Strength 5 Strength เอ้ยไม่ใช่พูดผิด Dex 6 Strength 6 Vit 6 อะไรพวกนี้ครับ ก็คือพวกนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีเหมือนเดิม แล้วก็ที่เหลือเป็นหินแบบพวกปอกแปะแล้วครับ ที่แบบว่าเราเห็นกันไปแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ แบบหินเกลือๆอะไรเงี้ย Defense M Defense อะไรเงี้ยครับ จะมีแบบแปลกหน่อยมีตัวนี้ด้วยนะครับ Detoxify นะทำให้เราใช้ skill Detoxify ได้ skill แก้พิษนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเอฟเฟกที่บอกนะครับ ก็ขอบคุณคุณซิกมาด้วยครับเขาโพสต์กระทู้ไว้ แต่ว่านานมากเลยนะตั้งแต่แบบเนี้ยครับปี 2016 เนี่ย ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ไอตอนที่เราเห็นหินตะเกียมันจะมีส่วนด้วยใช่ไหมครับ ก็คืออย่างเนี้ย Twinkle ใช่ไหมครับที่เข้าของเรามา มันจะเป็นส่วนบนนะครับ เนี่ยเห็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่นะครับตัว Ghost ก็เดี๋ยวไอ้กล่องแปดเนี่ยมี 2 ตัวนี้ถูกใช่ไหมครับ แล้วส่วนเนี่ยมันจะเป็น upper กับ middle นะครับ ก็คือแปลว่าเราสามารถใช้พร้อมกันได้เลยนะ Twinkle มองไม่ค่อยเห็นเนาะ ต้องแบบเพ่งดีๆนิดนึง พื้นมันสีขาวเหมือนกันด้วยไง แต่ว่า Ghost เนี่ยครับเด่นเลยที่แบบเป็นผีลอยขึ้นมา แล้วก็นี่นะครับตัวอื่น อย่างนี้พื้นเขียวนะ อันนี้ตัวเล็กนะครับ อันนี้ตัวเล็กจะอยากได้มากเลย เดี๋ยวรอมันเข้าก่อนแล้วเดี๋ยวว่าจะจัดอยู่ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้คล้ายๆกับตัวใน Biolab เนาะที่มันเป็นออร่าสายฟ้า อันนี้เหมือน skill Gunslinger หรือเปล่าจำไม่ได้ที่มันแบบมีคล้ายๆแยกร่างเนาะ เอ๊ะไม่แน่ใจว่า skill ของ Gunslinger เหลืออาชีพไหนนะ แล้วก็นี้เป็นแบบออร่าสีฟ้า ออร่าสีชมพูประมาณนี้นะครับ อ๋อแล้วก็นี้บอกนิดนึงเวลาเราตีหินพวกนี้นะครับ มันจะไม่ไปทับกับช่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเจพาไปดูหน้าแรกแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจมันมีเขียนบอกไหม เนี่ยครับมันจะเขียนว่า enchant เข้าไปที่ช่อง 4 ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือน costume ส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถตีเอา stat ได้ปกติครับคู่กับไอตัวเอฟเฟกตัวนี้เข้าไปได้ด้วย สรุปว่าตีเอฟเฟกพวกนี้เนี่ยก็คือไม่เสียอะไรเลยครับ ได้ความเท่เพิ่มขึ้นมาด้วย ถัดมานะครับก็จะถึงหัวข้อที่น่าปวดหัวที่สุดแล้วครับ ก็คือมันเป็นโปรแบบใช้จ่ายแต้มใช่ไหมครับ แล้วเราเนี่ยจะซื้ออะไรเก็บไว้ดีให้แต้มมันครบ 10,000นะครับ เพราะไอ้โปรหมื่นเนี่ยมันก็อยู่แค่ 7 วันถูกไหมครับ ก็สำหรับหัวข้อนี้นะครับก็ไม่เรียกว่าเป็นไกด์ละกันเรียกว่าแบบเรามานั่งพูดคุยกันดีกว่า เพราะว่าเจก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าแบบแนวทางที่เจคิดอยู่ตอนนี้เนี่ยโอเคจริงๆไหมใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถบอกกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไล่ดู cash shop กัน อันนี้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปทีละหน้าเนาะก็หน้าแรกนะครับตัว Bad Bunny Score อันนี้ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติใครดูคลิปที่เจเปิดไปแล้วเนี่ย รอบนี้ rate มันจะค่อนข้างแบบโหดมากเลยครับ คือใครแบบเจ๊งเนี่ยก็คือแบบเจ๊งยับเลยนะ คือคนที่แบบดวงดีเหมือนถูกหวยเนี่ยอาจจะได้กำไรเยอะก็จริง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเจ๊งกันแบบเละเทะเลยครับ ก็ไอตัวไข่อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ใครจะลองก็ได้ แล้วก็ O Hat Box ใช่ไหมครับ O Hat Box อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมวกในกล่องอันนี้เนี่ยมันราคาตกหมดแล้วใช่ไหมครับ เราอยากได้อันไหนในกล่องเนี่ยไปซื้อเอาชัวร์กว่า ได้ safe กว่าถูกกว่าด้วย แล้วก็ VIP นะครับ VIP อันนี้ซื้อเก็บได้อยู่แล้วเนาะ ปกติเวลามีโปรเจก็แบบซื้อเก็บไว้สักเดือน 2 เดือนอะไรอย่างนี้ตลอด ไอ้นี่ 2 ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวนี่นะคาฟ้าพูดผิดไอตัวกระดิ่งเรียกคาฟ้ากับเรียกร้านค้านะครับไอตัวกระดิ่งคาฟ้าเนี่ยต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับเผื่อสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ก็คือมันไอ้นี่ไม่ได้นะ มันส่งในคาฟ้าไม่ได้นะ งงไหมคือหมายถึงว่ากระดิ่งชื่อคาฟ้าแต่ว่า ซื้อทีนึงเนี่ยตัวละครหนึ่งใช้ได้ตัวเดียวครับแบบเราสมมุติเรามีสร้างสองตัวละครเงี้ย A กับ B เงี้ยต้องซื้อถ้าเกิดสมมติจะใช้กระดิ่งทั้งคู่ก็คือต้องซื้อ2ครั้งเลยอ่ะอันนี้ยากอยู่ครับ แล้วก็ตัวกล่องเปลี่ยนอาชีพนะครับ อันนี้ก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะ คือถ้าเกิดไม่ซื้อมันก็มีคนมาขายด้วย rate ไม่ค่อยแพงเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้หน้าแรกนะครับ หน้า2 Popular อันนี้มันเพิ่มอะไรมาวะเพิ่มมาแถวล่างๆนะที่อื่นเหมือนเดิมเลย ก็ไอตัว Field Manual กับ Job Manual อย่าง Field Manual เราอย่าง Job เราไม่ค่อยใช้ใช่ไหมนี่ก็ไม่ต้องก็ได้ Field Manual เราใช้ก็จริงแต่ว่าเราก็ปั๊มตัวเด็กที่ส่ง quest เจโรปีได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ตัดไป กัมนี่ก็บางคนก็ใช้เรื่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดแบบเราลงพวกแบบดันที่ต้องกดกัมอ่ะเช่นแบบว่าโอกาเทมเอยไม่ก็โกพาเลตเอยอันนี้ก็ซื้อเก็บไว้หน่อยก็ได้เนาะถึงมันจะมีแจกบ้างแต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครลงดันเยอะๆก็อาจจะใช้เกิน แล้วก็ถัดมานะครับไอตัวมะละกออันนี้แบบแนะนำเลยครับว่าเป็นอะไรที่เราใช้เรื่อยๆหรือว่าคนอื่นใช้เรื่อยๆเงี้ยสมมุติเราไม่ได้ใช้เองเรามาตั้งขายแบบ rate ถูกๆหน่อยเอากำไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ขายออกเรื่อยๆนะตัวมะละกอยิ่งเดี๋ยวอีกไม่นานมันจะมี costume เกาะแมวอันใหม่มาใช่ไหมช่วงนั้นก็น่าจะยิ่งขายดีครับก็มะละกอนี้ซื้อตุนเยอะๆได้อยู่ครับคิดว่าแล้วก็หินตีบวกนะครับ HD ทั้ง4แบบอันนี้ได้หมดเลยนะใช้หมดเลยถูกไหม สัตว์ขี่อันนี้ก็แล้วแต่ละกันเจไม่ได้ใช้แต่บางคนก็ชอบใช้ใช่ไหม ก็เนี่ยหน้าเนี้ยก็ได้หมดเลยหินตีบวกเอยมะละกอเอยสัตว์ขี่แล้วแต่ ถัดมานะครับหน้า3 Limited Limited <laughs> เป็นแม้บันนี่นะอันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะ ของเช่าใช่ไหมครับของเช่าจริงๆเราซื้อเก็บไว้บ้างบางตัวที่เรากะจะใช้ก็ได้นะพวกแบบอาวุธเช่าอย่างเงี้ยมันดีเวลาเราปั้นตัวใหม่ถึงช่วงนี้จะไม่มีกิจปั้นตัวใหม่แล้วใช่ไหมแต่แบบซื้อเก็บไว้ก็พอได้เหมือนกันครับ หรือว่าแบบใครอยากเล่นเก็บเลเวลไวๆนะครับที่แบบตีตามฉากก็พวกแหวน EXP พวกนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะอันนี้เผื่อใครไม่ทราบมันจะเป็นเนี่ยครับเช่า15วัน EXP เพิ่ม 15% ใส่ได้2ข้างถูกไหมประดับ2ข้างใส่2ข้างเหมือนได้แบบเก็บเวล EXP บวก 30% เงี้ยครับ นะถัดมานะครับหน้าถัดไปอันนี้เป็นพวกอาวุธทองก็จริงๆกิจกรรมตีบวกอาจจะใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหมตามที่เขาคุยกันในคุยกันล่างพรไปแต่ว่า อันนี้ส่วนตัวก็ไม่ค่อยเชียร์ให้ซื้อเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดเราจะใช้อาวุธสมมติจะใช้อาวุธทองตีบวกสูงๆเนี่ยเราซื้ออันที่เขาเคยตีกันมาแล้วตีกันมาจากการตีบวกรอบที่แล้วอะไรเงี้ยน่าจะได้ถูกกว่ามาตีเองนะครับ อันนี้เฉยๆนะได้แต่ว่าไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เนาะอาวุธทอง ถัดมานะครับพวก buff ก็พวก buff นี้ถ้าเกิดเป็นสมัยเซิร์ฟเปิดแรกๆถือว่าแจ่มอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้หลังๆมา buff ดีๆหลายตัวมันชอบมาในรูปแบบของแบบเกลือของไข่บ้างเกลือของคาชัวบ้างอะไรเงี้ยก็ ซื้ออันที่เราว่าจำเป็นละกันแต่ว่าแบบไม่ต้องแบบซื้อเยอะแล้วถ้าเกิดแบบตัวไหนมีในไข่กาชาอะไรเงี้ยก็ซื้อจากที่เขาเปิดไข่แล้วเอามาขายน่าจะถูกกว่าครับ มันจะมีแค่แบบบางตัวที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีอ่ะเช่นแบบไออย่างแปลงร่างเงี้ยยังไม่เคยเห็นใช่ไหมก็อาจจะซื้อแบบแปลงร่างเก็บไว้บ้าง แล้วก็อย่างไอตัวใบเปลี่ยนธาตุเกาะ เหมือนจะมีบ้างอ่ะแต่ว่ามีแค่ธาตุโกดอะไรอย่างงี้ปะมีบ้างอ่ะแต่มีไม่ครบทุกธาตุไงครับก็ซื้อบางธาตุเก็บไว้ก็ได้ที่แบบเราใช้บ่อยๆ อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ถัดมานะครับ Recovery อันนี้ก็พวก Medium Light Small Light มันมีเรื่อยๆใช่ไหมก็ไม่ต้องซื้อโทเค็นเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ซื้อบ้างก็ได้ถูกไหมคือแบบมีเห็นไม่ค่อยเห็นมาเป็นเกลือไข่กาชามาเป็นแบบแจกกิจกรรม login อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบไม่พอที่เราใช้ก็ซื้อเก็บบ้างก็ได้เนาะ แล้วก็ถัดมานะครับ อาร์เธอร์อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ตลกดีโค้งใช่ไหมครับใครใช้บ่อยๆช่วงยิ่งช่วง Guild War เงี้ยซื้อเก็บไว้ได้นะถูกขึ้นแล้วก็มีตัวนี้จริงๆแอบแนะนำนะไอตัวบัตรยิมอ่ะ ก็คือถ้าเกิดใครไม่ทราบมันจะเป็นแบบว่าบัตรที่แบบกดทีนึงแล้วเราแบกน้ำหนักได้มากขึ้น200แล้วก็ใช้ได้มากสุดตัวละครละ10ครั้งนะครับก็คือ1ตัวเนี่ยแบกน้ำหนักมากขึ้นได้ 2,000 ก็จะแนะนำมากๆสำหรับใครที่แบบอาจจะแบบเล่น Ranger หรือไม่ก็เนี่ยเดี๋ยวไอ้ Rebellion เข้ามาใช่ไหม Rebellion ที่แบบน้ำหนักเกิน 50% หรือว่าน้ำหนักเต็มอย่างง่ายเลยนะเพราะว่าตัวเราก็ไม่มี strength ด้วยถูกปะแล้วก็ไม่มี strength ด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเราต้องแบกกระสุนเยอะมันก็เปลืองน้ำหนักกระสุนด้วยก็จริงๆถ้าเกิดใครกะจะเล่น Rebellion เนี่ยจริงๆแอบแนะนำใบยิมอยู่นะครับได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวนะดูก่อนเปลี่ยนชื่อ reset อะไรพวกนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะซื้อเก็บก็ได้ หรือว่าจะซื้อเฉพาะตอนที่ใช้ก็ได้ อันนี้จะเป็น re status นะครับ reset stone แล้วก็ neutralizer block อันเนี้ย re skill ใบ warp นะครับ พวกนี้เฉยๆเนาะ แล้วมีอะไรอีกว่า ใบ warp dungeon แล้วก็หินตีบวกนะครับตะกี้ถ้าเกิดใครจะซื้อ HD ใช่ไหมอย่าลืมซื้อ Enlist ด้วยนะ มันต้องใช้ด้วยใช่ไหมใช้คู่กันไปเนี่ยครับมีครบหมดเลยหน้านี้ ก็ซื้อเป็นแบบกล่องนะครับ ถูกกว่าเพราะไม่งั้นมันชิ้นละ25ใช่ไหมกล่องมันจะเป็นชิ้นละ23เนาะกล่องใหญ่กล่อง10แล้วพวกนี้ก็เปลี่ยนสีเสื้อนะ ไม่มีอะไร แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับ Almighty Almighty มันจะเป็นยาแบบคล้ายๆกับ Ultimate Cook เนี่ยครับ All Stat 10 Attack กับ Attack อย่างละ 30 อยู่ 30 นาที ก็จริงๆถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากเท่ากับตอนที่มันเข้ามาแบบแถมกุญแจคาชัวใช่ไหม แต่ว่าก็โอเคแหละ แล้วก็นี้ถ้าเกิดสมมติจะซื้อนะคะ มันเป็นแบบจำกัดเวลาด้วยนะ ต้องดูเวลามันดีๆเนาะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจนะ และเจก็น่าจะแบบถ้าเกิดส่วนตัวเลยนะ ก็น่าจะซื้อแบบมะละกอกับพวกหินตีบวกเนี้ยครับเก็บไว้ อาจจะซื้อใบจิมด้วยครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกทีละกัน หรือว่าถ้าเกิดใครแบบมีอันไหนแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.